New Beginning New Beginning ของเราครั้งนี้เนี่ย เราจะพูดในลักษณะของ New Beginning จริงๆ คุณเคย Beginning แต่มันไม่ New ไหม Old Beginning Old Beginning ของเราเนี่ย เราหมายถึงว่า บางครั้งนะ ชีวิตเรา มันมีการเริ่มต้นใหม่ก็จริง มันโอเค มันมีการนับหนึ่งใหม่ แต่พอนับไปสักพักนึง เอ้า เหมือนเดิมเลย เหมือนที่เคยเริ่มเมื่อครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็เคยเริ่มใหม่ เริ่มแบบนี้เลย ระหว่างทาง เดจาวูอะ เหมือนเดิมเลย ทำไมเหมือนเดิมอะ แสดงว่ามันไม่ใช่ new beginning หลายครั้งที่คนเรามีความสัมพันธ์ มีความรัก เริ่มต้นเหมือนเดิม ระหว่างทางเหมือนเดิม แล้วก็จบแบบเดิมๆ ปีหน้าจะเป็นปีที่เราอยากจะให้ทุกคนพร้อมเพรียงกันที่จะเปิดสักที เปิดให้ชีวิตมันเป็น new beginning ไปพร้อมกับเรา เราอยากมีชีวิตที่มันเป็น new beginning ของแท้ แล้ว new beginning จะเกิดขึ้นได้ยังไง การ rebirth เกิดขึ้นได้ยังไง มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ชะล้างของเก่าออกให้หมดก่อน อาจจะเป็น trauma บาดแผลเก่าๆ ที่เราเอาติดตัวมา เอาติดมาทุกครั้งที่มีการ beginning เอามาทุกครั้งพกมันมาด้วยทุกครั้ง ส่วนหนึ่ง มันคือความเจ็บปวดเก่าๆ ที่เราไม่เคยลืม สมมุติ เราเคยมีความรัก ในครั้งนู้นน่ะ เจ็บปวดกับมันมา อาจจะลืมๆมันไปแล้วนะ แล้วพอเราไปมีรักครั้งใหม่ เราก็เอาไอ้ trauma นะ ปมความเจ็บปวดเก่าๆนะ เอาตามมา เอาตามมาด้วย เอาพกมาด้วยตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะมีการผจญภัยครั้งใหม่กับความรักครั้งใหม่ กี่ครั้งต่อกี่หน ถ้าคุณเอาใส่เป้แล้วแบกมาด้วย ไอ้ trauma เหล่านั้น คุณเชื่อไหม ความสัมพันธ์ของคุณ มันจะไม่ได้ต่าง จากที่ผ่านมา แล้วชีวิตคุณจะไม่ได้ค้นพบและรู้จักสัมผัส ความหมายที่แท้จริงของคำว่า New Beginning อย่างแท้จริง คุณจะไม่ rebirth คุณจะตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกไม่ rebirth สักที ที่เราพูดอยู่ เพราะเราก็เป็น มาจนป่านเนี้ย เรามีความตั้งใจว่า เราไม่เอาแล้วนะ Old beginning เราไม่เอาแล้ว ปีเนี้ยเป็นปีที่เราอะ แทบจะฆ่าล้างโคตรกับไอ้พวก trauma ทั้งหมดที่เรามี trauma ทั้งหมด ปมอดีตทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เป็นปมของ ในเรื่องความสัมพันธ์นะ มันอาจจะมี trauma บางอย่าง ที่ อยู่ในชีวิตเราที่มันเชื่อมโยงที่มันยังติดอยู่กับเรา แล้วมันก็พาให้เราเนี่ยไปดำเนินชีวิตไปมีความสัมพันธ์ไปมีอะไรต่างๆนานา แล้วมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่ ติดกับอยู่กับ สิ่งเดิมๆ ไม่ไปไหน เมื่อมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จะใหม่แค่ไหน จะใหม่กี่ครั้ง ก็จบเหมือนเดิม เพราะคุณยังไม่ได้เคลียร์ เราจะเล่าเหตุการณ์ของเราให้ฟังว่า เราเองเนี่ย ได้มี ได้มีการ ทำงานกับตัวเองภายใน เรามีการสื่อสารกับตัวเองภายใน สัญชาตญาณของตัวเอง จักรวาล เขาบอกเราตลอดเวลาว่า ให้เรานะ ปล่อยวาง สิ่งเก่าๆทิ้งไป เรานึกไม่ออกเลย <laughs> ว่าไอ้ปล่อยวางสิ่งเก่าๆคืออะไรวะ กูปล่อยหมดแล้วนะ ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรกับความเจ็บปวดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรก็ตามที่ไม่ต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ข้างในของเราบอกเราว่า เรายังมี trauma เรายังมีปม ที่เรายังไม่ได้รับการปลดปล่อย แต่เราก็รู้สึกว่า เออ ก็จริงนะ ชีวิตเรามันติด มันติดแบบ เหมือนเราอยากจะ new beginning มันก็ new ไม่ได้ ไม่ new สักทีอะ ทำไมมันไม่ new อะ มันติดอะ ไม่ได้ติดอะไร มันติดที่ตัวเอง เรานึกไม่ออก มีวันหนึ่ง คือโง่ไง นึกไม่ออกว่าแบบ อะไรวะ อะไรอะ ปล่อยวาง อดีต เก่าๆ ปล่อยวางความเจ็บปวด ไม่ได้เจ็บแล้วนะ ไม่มีอะไรเจ็บเลย ตอนนี้ไม่ได้เจ็บปวดกับอะไรเลย ร่าเริง <laughs> ร่าเริงมาก ไม่มีอะไรเจ็บปวดแล้วนะ ตอนนี้เราก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเราเต็มไปหมดเลย ไม่มีของเก่าแล้ว อะไรเก่าอ่ะ อะไรแปลว่าเก่าก่อน ไม่มี เรื่องเก่าๆ เรื่องเก่าก็ไม่ได้สนใจ ไม่สนเลย เราเป็นคนไม่ยึดติด เราเป็นคนไม่ ไม่แบบ เอาจริงนะ เราเป็นคนไม่ ไม่ฝังใจกับอะไรอะ เอาเป็นว่าเราเป็นคนโกรธคนแบบ โกรธยาก หายง่าย จริงๆนะ เราไม่ค่อยยึดติดกับอะไร อย่างเช่นนะ เรายกตัวอย่าง เราไม่รู้นะว่าคนเราเนี่ย เขาคิดอะไร บางคนนะ เลิกกับแฟน มึงเลิกกับเขานะ มึงก็เป็นคนเลิกเขา หมายถึงมึงอะ มึงทิ้งเขานะ ทิ้งเสร็จปุ๊บ มึงไปส่องเขาทุกวัน ตามดูเขาตามโซเชียลพวกเนี้ย ส่องทำไมก่อน ส่องทำไม ทิ้งเขาแล้วส่องทำไม ไม่สนใจเขาแล้วส่องทำไม เสือกไง เอาพูดตรงๆ การเสือกก็แปลว่าการไม่ปล่อยวางนะ เสือกคือการไม่ปล่อยวาง คือการยังอยากรู้อยากเห็น เนี่ย คนอย่างเราเนี่ย เป็นคนยังไงวะ เป็นคนไม่เสือก เป็นคนไม่ส่อง เป็นคนไม่ได้อยากรู้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าไม่เอาแล้ว คือไม่เอา ไม่ดู ไม่ส่อง ไม่เสือก การส่อง ส่องในสิ่งที่มันล่วงเลยไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ไม่จะเป็นการส่องแฟนเก่า ส่องศัตรูคู่อาฆาต ส่องอะไรก็ตาม ที่มันผ่านไปในชีวิตเราแล้ว มันแปลว่าเราไม่ปล่อยวาง แล้วการไม่ปล่อยวาง มันก็คือ trauma อย่างหนึ่ง ที่ตามติดเราไป ไม่จบไม่สิ้น สมมติเรามีเพื่อนคนหนึ่ง จากเพื่อนเรากลายเป็นศัตรู เลิกคบกันไปแล้ว สมมติว่า โกรธกันทะเลาะกันหักหลังกันฆ่าล้างโคตรกัน เขาไปจากชีวิตเราละ แต่วันทั้งวันวันทั้งวันเรายังพูดถึงเขาอยู่ ไม่ได้พูดแบบชื่นชม พูดแบบด่าด่าด่า การที่เรายังพูดถึงเขา การที่เรายังด่าเขายังด่าด้วยความโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ นั่นน่ะ มันคือ trauma มันคือการทำให้สิ่งเหล่านั้น มันเกาะติดแน่นอยู่บนไหล่เราบนบ่าเรา แล้วมันทำให้ชีวิตเราอะติดโดยที่ไม่รู้ตัวนะ มันไม่ได้จะทำให้เราติด แค่ในเรื่องความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะ คุณเชื่อไหมในเรื่องของพลังงาน การงาน การเงิน ทุกอย่างของคุณจะติดหมด พลังงานทุกชนิดที่เป็นพลังงานลบ พลังงานทุกชนิดที่เป็นพลังงานของความเจ็บปวด พลังงานของความโกรธแค้น พลังงานของความเจ็บช้ำน้ำใจ เมื่อไหร่ที่เรายังติดอยู่ ชีวิตคุณอะไปไหนไม่ได้ เราไม่ว่าคุณจะขึ้นปีใหม่อีกกี่รอบ กี่รอบ กี่รอบ ไอ้ trauma นี่มันก็ไม่หายไป คนเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีได้นะ แต่เมื่อรู้ว่าเรารู้สึกไม่ดีแล้ว เมื่อเวลามันผ่านไป เมื่อเรื่องราวมันจบลงไป เราก็ควรจบไปตามเรื่องราวด้วย ไม่ใช่เอามันมาไว้อยู่ข้างในตรงนี้ สงสารเขาบ้าง สงสารเขาบ้างไหม ความเจ็บปวดต่างๆนานาที่คุณสะสมมันมาเป็นสิบปี คนนี้ คนนี้ เขาเป็นคนกักเก็บมันไว้ คุณช่วยเขาได้ไหม ระบายออก แต่ถ้าคุณไม่อยากมีชีวิตใหม่ คุณยังอยากอยู่กับเขาอยู่ ยังอยากให้สิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ตรงนี้ของคุณอยู่ คุณเก็บไว้ แต่ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ไม่อยากเจออะไรซ้ำๆเดิมๆกับความเจ็บปวดเก่าๆ หรือไม่อยากให้ชีวิตต้องมาเจอกับเรื่องเดิมๆ คุณปล่อยเขาไป เดี๋ยวนี้เราแกร่งขึ้นเยอะ แต่ก่อนเราเป็นคนที่เพื่อนเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตเรามาก แต่ด้วยความที่ว่าชีวิตเราเนี่ยมันเจอคนสารพัดคนแทงหลังเราจนหลังเราเนี่ยไม่มีรูจะให้แทงแล้ว ตอนแรกๆที่ยังโดนแทงไม่เยอะ โดนไปทีนึง ร้องไห้เหมือนหมา ร้องไห้เหมือนเด็ก แต่พอวันหนึ่งประสบการณ์มันสอนเรา เดี๋ยวนี้มันโดนแทงกี่ครั้งกี่ครั้ง เราสามารถเอาคนคนนั้นออกจากชีวิตเราได้โดย ง่ายๆ เมื่อเราคิดได้แล้วว่า อ๋อ คนคนนี้ไม่น่าเอาไว้นะ เราทำยังไงรู้วะ ความรู้สึกของเราก็คือ เวลาที่เราจะทิ้งใครคนหนึ่งไปจากชีวิตของเรา คนคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นสำหรับชีวิตของเรา คนที่เขาทำร้ายเรา ความรู้สึกของเราในวันที่เราปล่อยเขาไปนะ มันคือการที่เหมือนเรา เอาขยะใส่ถุง ผูก หย่อนลงถังขยะ ความรู้สึกมันความรู้สึกเดียวกันเลย เราไม่ได้ว่าเขาเป็นขยะนะ แต่มันคือขยะในใจเรา เขาอาจจะเป็นสมบัติ ที่มีคุณค่ากับคนอื่น แต่เขาเป็นขยะในใจเรา แค่นั้นเอง เรากับเขาอาจจะ อยู่กันคนละสนามแม่เหล็ก ก่อนที่ชีวิตมันจะเข้าสู่ New Beginning มีอยู่คืนหนึ่ง มันมีสิ่งที่เราเฝ้ารอ เราเฝ้ารอมาก เราเฝ้ารอสิ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตเรา เฝ้ารอมานานแล้วก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะมาสักที แล้วเราก็ทำทุกอย่างนะ เพื่อที่จะทำพลังงานตัวเองให้ดี เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งสิ่งนั้นได้เข้ามา ก็ไม่เข้ามาสักที มีอยู่คืนนึง เสียงข้างในเรามันบอกว่า ปลดปล่อยความเจ็บปวดออกมา วินาทีนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าคืออะไรว่าความเจ็บปวด <laughs> ยังไม่รู้เลย ว่าอะไรคือความเจ็บปวด อีหยังวะ อืม ก่อนนอนคืนนั้น ล้มตัวลงนอนลงไป อยู่ดีๆ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็คงนึกในใจ โถ่ไอ้ควาย ไม่รู้สักที เขาเลยดลจิตดลใจเรา ให้เราร้องไห้ออกมา เราร้องไห้สะอึกสะอื้นทั้งคืนเลย คุณรู้ไหมว่าเรามีความเชื่ออย่างผิดๆมาตลอดเวลาว่า การร้องไห้ คือการแสดงความอ่อนแอ เราเข้าใจผิดมาตลอด แล้วเมื่อเราร้องไห้ออกมาในคืนคืนนั้น เราปลดปล่อยมันออกมา เราเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้นะ คืนนั้นน่ะ เหมือนต้านไม่ไหวแล้ว สะอื้นเลยนะ สะอื้นแบบสะอื้นสะอื้นไปจนเช้าเลย ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ นั่นแหละคือการปลดปล่อย ปลดปล่อยเอาความเจ็บปวดทั้งหมดออกมา ทางน้ำตา น้ำตาคือการระบายออก ง่ายนิดเดียวเลย การที่เราจะปลดปล่อยมันออกมา ไม่ใช่เป็นการปลดปล่อยด้วยการโทรไปหาเพื่อน มึง ระบาย เออ เราเรื่องมันก็วนอยู่ในหัว สมมุติเราเอาเรื่องความเจ็บปวดไปเล่าให้ใครฟัง ปุ๊บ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 แล้ว นั่นไม่ใช่การระบายนะ ระบายใช่ระบายอย่างหนึ่ง แต่ถ้าระบายแล้วคุณต้องหยุดอยู่แต่ตรงนั้นนะ หยุดที่ตรงนั้น เอาออกแล้วออกไปเลยนะ แต่ไม่ใช่คุณระบายเสร็จปุ๊บ เรื่องมันยังวนอยู่เหนือ กูโกรธแค้นแม่งแม่งที่สักปั๊บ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 อย่างเงี้ย ไม่จบหรอก แต่การระบายออกด้วยการร้องไห้ออกมา มันคือล้างทุกอย่างหมดสิ้น ตื่นเช้าขึ้นมา เรายิ้มให้กับตัวเองได้อย่างสบายใจ แล้วเราก็ตื่นเช้าขึ้นมา เราก็รู้สึก มันมีความรู้สึกอะนะ ว่ามันโล่ง เราขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป สวนสาธารณะ แดดตอนเช้าๆนะ มีสนามหญ้า มีต้นไม้ เราถอดรองเท้าเดิน นั่นเขาเรียกว่า grounding การ grounding เราเห็นพระอาทิตย์อยู่บนหัว เรามือรับแสงอาทิตย์ เราบอกกับเขาว่าเราขอรับพลังงานชีวิต ในการเริ่มต้นใหม่ แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็มา ในวันนั้น